สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ submit form ng submit form นะคะ on sub sub click on click sub form ของ Angular นะคะ ก่อนอื่นนะเราจะมีชื่อฟอร์มใช่ไหมคะ มีชื่อฟอร์มแล้วก็ตั้งตั้งชื่อฟอร์มนะคะใน Angular นะ ตั้งชื่อฟอร์มอันนี้นะคะ แล้วก็ on click submit นะคะ on click submit นะคะ เสร็จแล้วก็ on click submit เราอะเราก็ใช้ชื่อฟอร์มตัวเนี้ยที่เราตั้งนะคะ ให้มันลงตรงนี้เพื่อจะไปแสดงค่าด้านหลังนะคะ แสดงค่าด้านหลังอันนี้นี่อยู่ที่ฟอร์ม เอช ที เอ็ม แอล นะ เสร็จแล้วมันจะมี text box ที่เราทำไว้นะ user ไอ ดี นะคะ แล้วก็โมเดลก็คือ user ไอ ดี แล้วก็ model name name user แล้วก็ tel ใช่ปะคะ เบอร์โทร เสร็จแล้วเวลาเราเราเรากด submit ตรงนี้นะ กด submit ตรงนี้นะคะ submit ตรงนี้ มันจะเด้ง มันจะเด้งมาฟังก์ชันนี้ มันจะเด้งมาฟังก์ชันนี้ on click on click submit นะคะ on click submit นะคะ แล้วก็มี user ไอ ดี แล้วก็ name user แล้วก็ tel เรารับ เรารับเข้ามาประกาศตัวแปรใน data ตรงนี้เสร็จนะคะ แล้วเราก็ส่งไปที่ เอ พี ไอ โดยใช้ที่ data data อย่างเดียวนะ ส่งไปก็คือเพราะเราประกาศตัวนี้ให้มันเป็น object เสร็จแล้ว เสร็จแล้วตัวนี้ก็ส่งไปอย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวมารัน เดี๋ยวมารันให้ดูนะคะ เดี๋ยวมารัน Data ให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนอื่นเราก็ไปที่ เอ พี ไอ เนอะ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็วิธีการทำก็แค่ว่า http post แล้วก็ get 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 user อันนี้เดี๋ยวมาสอนทีหลังดีกว่า เนี่ย อันนี้คือ body form ก็คือส่งมาปุ๊บทุกอย่างอะ มันจะลงมาเลย มันจะลงมาให้เรา insert อันนี้เขียนแบบไม่ได้ยากอะไรเลยนะ โอเค ไป เมื่อกี้ติดต่อใช่ป่ะ เรากดปุ่มเพิ่มใช่ไหม รหัส เราไม่ต้องใส่หรอกเอาใส่ เอ เอ เบอร์โทร เบอร์โทรหนึ่งสองสามสี่ ถ้าเรากด submit form ใช่ไหม เห็นไหม มันจะส่งลงมาละเว้ย เห็นไหมเมื่อกี้ คือมันจะส่งตามฟอร์มเลยนะ ฟอร์ม user เราไม่ได้ใส่ใช่ปะเพราะเราใช้ gen เราใช้ gen data auto อ่ะ เอ้ย gen ไอ ดี auto นะ เสร็จแล้วเห็นไหมมันลงมา มานะเนี่ย ฟอร์มเนี้ยที่เราสร้างชื่อ field ไว้เมื่อกี้ มันลงมาเป็น object ทีเดียวเลยนะคะ โอเค ถ้าไม่เข้าใจก็ลองถามได้นะ ขอบคุณค่ะ